นะมีรถใหม่ว่ะ
ไง
มีรถมา ไม่ใช่แค่แหล่ เติมงองูเข้าไปด้วยนะ
อืม
เนี่ย มาใหม่ M4 CS ขับสปอร์ต ไปลองเลยดีกว่า เสียเวลาขึ้นรถเลย เฮ้ยเป็นไง เห็นนี่ปะสำคัญเลยคือนี่ CS นะ ขับสปอร์ตไงที่บอกอ่ะไปแม่มาแล้วเราไปดีกว่า เพราะคันนี้ เครื่องก็ M ช่วงล่างก็ M โช้คก็ M ท่อก็ M
ก็ชื่อเต็มมัน M อะไรล่ะ
M4 ไง
อ๋ออ๋อนี่ M4 เหรอเนี่ย
M4 ดินี่อย่างเนี่ยเขาลดน้ำหนักแต่ให้ใช้งานได้จริง ปกติเนี่ยเขาทำเป็นรถ track ไปเลยก็ได้เหมือน M4 GTS ตัวนั้นตัวท็อปสุดเลยเกือบ 20 ล้าน แต่คันนี้เขาลดลงมาครึ่งนึง ให้สำหรับคนที่แบบอยากขับ track แต่เอามาใช้ในชีวิตจริง 1 2 3ลองกดดู โอ้เนี่ย ยังไม่ถึงเกียร์เลยยังไม่ถึงเกียร์เลย แล้วเดี๋ยวป้าถ่ายไปตรงไอ้นี่หน่อย Head Up Display หน่อย มา นี่นะพอกดปุ๊บอุ้ยโอ้โห เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห เห็นยังเห็นยังนี่ประมาณนี้ นี่กดโหมด M แล้วนะ นี่ โอ้โหยังไม่ถึงเกียร์ พูดเลย อยากรู้ข้อมูลรายละเอียด ตามดูที่ lkautotrade ได้เลย